ลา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 กีตีกีตี
เกร้องเพลงด้วย
เออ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 
ลาลา
เก่งอ่ะอ่ะ A B C A B C D A B C A F G อ่ะสอนยายจะสอนยายอ่ะน้อง
หันล้าตามยายแล้วเพลง
เออเออ เออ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  เออเออเก่งลูกเก่ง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 โอ้ ไม่นะหนูว่าอย่าไปสวนพี่ก็ดีพี่ก็ตีอยู่หนูอย่าสวนดิโอ้ ตี
อื้อหือ
ดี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  ดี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  เอ อ่ะจะต่อต่อ
เพลงเต่ามั่งเต่ามั่งเต่าเต่าเต่า
เต่าเต่าเต่า เต่ามันเดินสี่ขา อ่ะ อ๋อนั่นก็กัดใจขนมเหรอ
ไม่ใช่
ไม่เอาลูกไม่เอา
แม่ขอขอ
อีแอะ
ยายขอดิ
แอะแอะ อีจุ๋ยจุ๋ยจุ๋ยแอะ